ยอด follow แม่งทะลุล้านก็บอกพี่เอาจริงปะเอากลับไปเลยแล้วแบบเอาพี่กูคืนมาได้ไหมล่ะเฮียกูไม่เอาก็ได้ล้านหนึ่งอะ เป็นยังไงบ้างยอดยอด follow แม่งทะลุล้านก็บอกพี่เอาจริงปะเอากลับไปเลยแล้วแบบเอาพี่กูคืนมาได้ไหมล่ะเฮียกูไม่เอาก็ได้ล้านหนึ่งอะ ต้องกลัวไม่เป็นไรเลยเราแบบก็พี่ไม่อยู่แล้วอ่ะหนูก็ดูแลเท่าที่หนูทำได้อะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเอง
หนูเก่งมาก
หนูเที่ยววิ่งตามพี่เบิร์ดทั้งงานอ่ะแม่เห็นไหมล่ะ
หนูเก่งมาก เห็นแล้วหนูเก่งมาก หนูรู้หนูรู้ว่าหนูต้องอยู่กับใคร หนูทำ สิ่งที่หนูทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดี แล้วก็คนที่ หนูรักคือพี่โมเขาเห็นเขาเห็นหมด
ใช่รับรู้รับรู้ค่ะ
รับรู้เขารับรู้เขาเห็นหมดไม่ใช่คนรู้
โมเป็นคนน่าคบคนหนึ่งการที่ปฏิบัติคนกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วทำเหมือนตอนเขายังมีชีวิตอยู่อ่ะ แสดงว่าคนคนนั้นคบได้ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าการทำบุญกับคนเนี่ยเราอย่าหวังว่าเขาจะต้องตอบแทนกลับมา แต่การที่เราทำบุญกับคนที่เขาไม่อยู่แล้วอ่ะเป็นการทำบุญที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลย
ใช่
นักข่าวอ่ะมาสัมภาษณ์หมอ
เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ สิ่งที่เยี่ยม
ใช่
ว่าแบบเป็นยังไงบ้างยอดยอด follow แม่งทะลุล้านก็บอกพี่เอาจริงปะเอากลับไปเลยแล้วแบบเอาพี่กูคืนมาได้ไหมล่ะเฮียกูไม่เอาก็ได้ล้านหนึ่งอะ